Welcome to
our channel.
ดิฉันนางสาวอัสรียา เจ๊ะแล รหัส 008 ค่ะ
ดิฉันนางสาวบิลกิส กิโตะ รหัส 027 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเรื่อง grammar ส่วนจะมีเนื้อหาอะไรบ้างนั้น
ไปดูกันเลย
หัวข้อแรกนะคะก็คือ possessive adjective คืออะไร ก็คือคำคุณศัพท์ที่ใช้บอกความเป็นเจ้าของของคำนาม เป็นการบอกให้รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของใคร ซึ่งคำเหล่านี้นะคะจะวางไว้ข้างหน้าคำนามที่ต้องการแสดงความเป็นเจ้าของเสมอค่ะ มาดู possessive adjective นะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือมี my, your, his, her, its, our, their นั่นเอง ต่อมานะคะก็คือวิธีการใช้ possessive adjective คือเราต้องใช้คู่กับคำนามเพื่อขยายคำนามเสมอ ไม่สามารถใช้อย่างโดดเดี่ยวได้ และต้องวางอยู่หน้าคำนามที่ต้องการแสดงความเป็นเจ้าของเท่านั้นค่ะ สรุปแล้วนะคะ possessive adjective เนี่ยก็คือคำคุณศัพท์นั่นเอง แต่ไม่ใช่คำคุณศัพท์ที่อธิบายลักษณะของคำนาม แต่เป็นคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของ ให้รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของใคร เช่น สุนัขของฉัน บ้านของคุณ ประมาณนี้ค่ะ หัวข้อถัดมานะคะก็คือ possessive apostrophe s คือรูปแบบการใช้เครื่องหมาย apostrophe ตามด้วยตัวอักษร s หรือเพียง apostrophe อย่างเดียวในบางกรณี เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ หรือการเชื่อมโยงระหว่างบุคคล สิ่งของ หรือสิ่งมีชีวิตกับคำนามที่กล่าวถึงนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ หนึ่งนะคะจะแสดงความเป็นเจ้าของ เราเนี่ยจะใช้ apostrophe s ต่อท้ายด้วยคำนามเอกพจน์หรือคำนามที่ไม่ลงท้ายด้วย s เพื่อบอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของใคร เช่น John's car ก็คือรถของจอห์น 2. ใช้กับคำนามพหูพจน์ที่ลงท้ายด้วย s ถ้าคำนามเป็นพหูพจน์และลงท้ายด้วย s เราจะใช้เพียง apostrophe อย่างเดียว โดยไม่ต้องเติม s เพิ่มแล้วค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือ the teacher's room ก็คือห้องของครูหลายคนนั่นเอง 3 นะคะก็คือคำนามพหูพจน์ที่ไม่ลงท้ายด้วย s ถ้าคำนามเป็นพหูพจน์แต่ไม่ได้ลงท้ายด้วย s เนี่ย เช่นพวก children หรือ men เราจะใช้ apostrophe s เหมือนกับคำนามเอกพจน์ค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือ the children's playground สนามเด็กเล่นของเด็กๆ นั่นเองค่ะ 4 นะคะ ใช้กับชื่อเฉพาะหรือสถานที่ possessive s นะคะยังสามารถใช้กับชื่อเฉพาะหรือสถานที่ได้อีกด้วยค่ะ เช่น the Smith's house บ้านของครอบครัวสมิธค่ะ 5 นะคะก็คือการใช้กับเวลาและระยะทาง เราใช้ possessive apostrophe s กับคำนามที่แสดงถึงเวลาและระยะทาง ตัวอย่างนะคะก็คือ a day's work งานของ 1 วันค่ะ สุดท้ายนะคะคือใช้กับกรณีอื่นๆ possessive s นะคะยังสามารถใช้แสดงความสัมพันธ์อื่นๆ นอกเหนือจากความเป็นเจ้าของ เช่น the government decision หัวข้อที่ 3 นะคะก็คือ preposition common หรือคำบุพบทสามัญ หมายถึงคำบุพบทที่พบเห็นได้บ่อย และใช้กันอย่างแพร่หลายในภาษาอังกฤษ คำบุพบทเหล่านี้นะคะทำหน้าที่เชื่อมโยงคำนาม สรรพนาม หรือวลีในประโยคเข้าด้วยกัน โดยแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เชิงสถานที่ เวลา หรือทิศทางนั่นเองค่ะ มาดูหน้าที่ของ preposition นะคะคำบุพบทนะคะมักใช้เพื่อแสดงถึงหนึ่งเลยก็คือสถานที่ 2. เวลา 3. ทิศทาง 4. วิธีการหรือเครื่องมือนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่าง preposition common และการใช้งานกันดีกว่าค่ะ 1. นะคะก็คือ in ใช้บอกสถานที่ภายในพื้นที่หรือเวลาช่วงเวลา ตัวอย่างนะคะก็คือ in the room 2. On ใช้บอกตำแหน่งบนพื้นผิวหรือเวลาที่หมายถึงวันที่ เช่น on the table บนโต๊ะ 3. At ใช้บอกสถานที่ที่เฉพาะเจาะจง หรือเวลาที่แน่นอน เช่น at 7 p.m. 4. To ใช้บอกทิศทางหรือเป้าหมาย เช่น to go to the park ไปที่สวนสาธารณะ 5. By ใช้บอกถึงวิธีการการเดินทางหรือผู้กระทำ เช่น by bus โดยรถบัส 6. For ใช้บอกถึงวัตถุประสงค์หรือระยะเวลา เช่น for you สำหรับคุณ และกฎการใช้ preposition 1 นะคะ ก็คือคำบุพบทเนี่ยมักตามด้วยคำนามหรือคำสรรพนาม เช่น in the house ในบ้าน on the table บนโต๊ะ 2. คำบุพบทไม่สามารถตามด้วยกริยาโดยตรง แต่ต้องใช้ gerund ซึ่งหมายถึงกริยารูปแบบ ing ค่ะ เช่น I'm interested in learning ฉันสนใจในการเรียนรู้ สรุปแล้วนะคะ preposition common คือคำบุพบทที่ใช้บ่อยในประโยคภาษาอังกฤษ โดยทำหน้าที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างคำต่างๆ เพื่อแสดงถึงสถานที่เวลาทิศทางหรือวิธีการนั่นเองค่ะ
ต่อไปเรามาเรียนเรื่อง preposition of place กันค่ะ เป็นคำบุพบทบอกสถานที่ที่ใช้อธิบายสถานที่พื้นที่เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยกำหนดตำแหน่งของวัตถุหรือเหตุการณ์ดังกล่าวโดยเฉพาะ คำบุพบทบอกสถานที่จะรวมกับคำนามของสถานที่โดยตรง Preposition of place มีคำว่า in, on, at, under แล้วก็ above ตัวอย่างก็คือ in หมายถึงข้างใน ใช้กับเมือง ประเทศ และสิ่งของ หรือพื้นที่ที่มีขอบเขต เช่น The cat is in the box แมวอยู่ในกล่อง On หมายถึงบน อยู่บนบางสิ่ง ใช้กับชื่อถนนและพื้นผิวของสิ่งต่างๆ เช่น The book is on the table หนังสืออยู่บนโต๊ะ At หมายถึง ที่ใช้กับสถานที่ที่เจาะจง เช่น She is at the park เธออยู่ที่สวนสาธารณะ Under หมายถึงข้างใต้ Yam hides herself under the bed แย้มซ่อนตัวเองอยู่ใต้เตียง สุดท้ายคือ above หมายถึงเหนือ มันจะต่างจาก on บนตรงที่ above อะอยู่ข้างบนแบบที่ยังมีช่องว่างระหว่างสองสิ่งนั้น เช่น She's attaches the picture above the TV เธอติดรูปไว้เหนือทีวี นี่ค่ะ รูป ส่วนนี้ทีวี ต่อไปเป็น preposition of time including in, on, at เป็นคำบุพบทที่บ่งบอกถึงการแสดงเวลา เช่น ชั่วโมง วัน สัปดาห์ เดือน ปี ฤดูกาล คำบุพบทเหล่านี้ที่พบบ่อยก็คือ in, on, at การใช้ in เป็นช่วงเวลาที่กว้าง เช่น พวกใช้กับเดือน ปี ฤดูกาล ช่วงเวลาที่ยาวนาน ตัวอย่างก็คือ in January, in 2023, in summer, in the morning, afternoon, evening ระยะเวลาเนี่ยจะใช้กับช่วงเวลาที่ยังไม่กำหนดวันเวลาที่แน่นอน เช่น in 2 hours, in a week การใช้ on เนี่ยเป็นวันเวลาที่ใช้ก็คือใช้กับวันในสัปดาห์ วันที่ แล้วก็วันสำคัญ เช่นก็คือ on Monday, on my birthday, on New Year's Day ใช้กับวันที่ที่ระบุก็คือ on the 5th of May การใช้ at เวลาที่ใช้ก็คือใช้กับเวลาที่แน่นอน เช่น เวลาบนนาฬิกา และช่วงเวลาสั้นๆ เช่นก็คือ at 3 o'clock, at noon, at night, at the weekend การใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ก็คือ at Christmas, at party, at the moment.
Present
Continuous tense เนี่ยคือโครงสร้างประโยคที่ใช้อธิบายเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยมีเวลาระบุชัดเจน หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ได้เกิดเป็นปกติ และเหตุการณ์ในอนาคตอันใกล้ที่มีแนวโน้มเกิดขึ้นสูง โครงสร้างของประโยค present continuous tense คือ 1 คือประโยคบอกเล่าจะมี subject บวก is, am, are บวก verb ing บวกด้วย complement หรือ object ตัวอย่างก็คือ He is sleeping now. 2 ประโยคคำถาม มี is, am, are บวก subject บวก verb ing แล้วก็บวก complement หรือ object เหมือน หรือถ้าเป็น question อะเราสามารถนำมาวางข้างหน้าประโยคได้เลย ตัวอย่างคือ What are you doing tonight? 3 คือประโยคปฏิเสธ subject บวก is, am, are not บวกด้วย verb ing บวกด้วย complement หรือ object ตัวอย่างก็คือ They are not studying Japanese this semester. วิธีการใช้ present continuous tense คือ 1 ก็คือใช้อธิบายกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณเวลาใดเวลาหนึ่งในปัจจุบัน โดยมีคำระบุเวลาชัดเจนได้แก่ now, at present, at the moment ก็คือ We are staying with friends when we got to Boston. 2 คือใช้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราวไม่ได้เกิดขึ้นเป็นปกติ โดยมีระบุเวลาที่แสดงให้เห็นว่าเกิดขึ้นแค่เพียงช่วงเวลานี้ เช่น today, this month, this semester ตัวอย่างก็คือ Normally he goes to work by car, but today he is driving to work because his car broke down.
3 ก็คือใช้ในการอธิบายเหตุการณ์ที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยมีโอกาสเกิดขึ้นสูง จึงมีคำบอกเวลาที่แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เป็นอนาคตอันใกล้ เช่น tomorrow, tonight, next morning ตัวอย่างก็คือ He is not working next week. ขอบคุณค่ะ
เนื้อหาของเราได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และนำไปใช้อย่างถูกต้องกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ